โอ้ย แล้วก็เลี้ยวแฮงโพดเลย ค่อยๆ แน่ โอ้ย อ้าว แล่นเร็วคัก โอ้ย แล่นนำบาดนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนจะคือแล่นเร็วแท้ ตากล้องได้แล่นนำอ่ะ มาครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามาชม 2K เครื่อง P11 320 แรงม้า รองอ้อยรถตัดนะครับ ของทีมงานไร่พรเจริญ 1 นำทีมโดยเสี่ยเบส อ้อยก็เป็นอ้อยยอดนะครับ แต่ว่าพื้นที่มันบ่ได้นะครับ เป็นดินทราย ทรายคักทรายแน่ พุ่น คันพุ่นยังขึ้นบ่ทันได้อยู่ ค่านะครับนะ 3M ป๋าแมว อ่ะ ก่อนสิไปเอารถขึ้น เฮาก็เอาตัวแม่ตัวนี้ 2K นี่มาลองก่อนนะครับ เพราะว่าสิเอารถ 10 ล้อไปดึงนะครับ ไคอยู่เด้ อันพักข้างล่างมันอ้อยงามจักหน่อยครับนี่ อ้อยยอด อ้อยยอด ข้างเทิงนี่บ่งามนะครับ ไป เดี๋ยวพาไปชม 2K ทีมงานนี่ตัวแม่เพิ่นสิเอารองนะครับ ตัวลูกเพิ่นสิใส่กระเช้า สับกันเข้าสับกันออก มันจั่งเร็ว เพราะว่ากระเช้ามันมีตัวเดียวนะครับ โอ้ เต็มพันเต็มอันนั้นแล้ว รถตัดก็ได้ เครือหลาย เอา จวด โอ้แล่นไวขนาด อ้าวแล่นเร็วครับ โอ้ แล่นนำบาดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนจากแล่นเร็วแท้ ตากล้องแล่นนำอ่ะ โอ้วิ่งอย่างไวเลยอ่ะ โอ้ แล่นเร็วโพด ตากล้องแล่นนำบ่ทันเลยอ่ะ แล่นไวก็บ่เป็นหยังดอกครับรถก็รถเจ้าของ อ้อยก็อ้อยเจ้าของนะครับเนาะ แต่ว่าคือสิบ่มีต่อให้ดอกให้ต่ำดอกตี้เนาะ เพราะว่าต่อในทีมงานนี่เพิ่นเอาออกเบิดนะครับเพราะว่ารถตัดเพิ่นเนาะ โอ้ย เจ้าก็เลี้ยวแห้งโพดเลยค่อยๆเนี่ย โอ้ย ขับรถ สิ่งแท้เสียเบียด ผมญาตินะเวลากลับรถเนี่ยนะญาติมันลม มันเบี่ยงแห้ง เอาจวด ภาพก็สิว่างามดอกครับผมเพราะว่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนสิตกได้เลยนี่ ครึ้มมาเนี่ยสามมือสี่มือล่ะ โอ้ยแล่นไวขนาด โอ้โห โอ้ รถสิบล้อแข่งกับรถตัด แล่นไวขนาดวะ โอ้ หลบออกจากฝุ่นก่อน ไง